สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อมดการเงินนะครับ สู่อิสรภาพทางการเงินนะฮะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของน้ำมันนะครับ น้ำมัน บางทีหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าตลาด Forex เนี่ย นอกเหนือจากมีสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์พวกคู่เงินต่างๆ อย่างเช่นแบบ ยู เอส ดี อี ยู อาร์ เจ พี วาย นะครับ ก็ยังมี ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมันนะฮะ เพราะว่าน้ำมันเองเนี่ยนอกเหนือจากทองคำแล้วนะครับ เขาถือว่าน้องน้ำมันเนี่ยเป็นทองคำดำนะฮะ คือใครผู้ไทยได้ครอบครองน้ำมันเนี่ย คือก็จะมีความร่ำรวยมหาศาลเลยนะครับ อ่า ทีนี้พูดถึงในตลาด Forex เองเนี่ย ก็มีการเทรดน้ำมันเหมือนกัน แล้วก็ซิ่งมากกว่าทอง คือ อ่า บางคนเทรดแต่ทองเนี่ยอาจจะแบบก็คิดว่าทองมีความผันผวนกราฟขึ้นขึ้นลงลงเยอะแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวที่ซิ่งกว่าเนี่ยคือปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคือเป็นน้ำมันนะฮะ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ยมันมีแบ่งออกไม่ว่าจะผลิตที่ไหนหรือว่าเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันที่ไหนก็ตามเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามจุดหลักๆนะฮะของทั้งโลกใบนี้เลยครับ จุดแรกนะครับก็คือตัว ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ จุดที่สองก็คือ Brent นะฮะ Brent นี่ก็คือจะเป็นของทางรัสเซียนะครับ แล้วก็จุดที่สามเนี่ยก็คือเป็นของดูไบนะฮะ ก็คือทางย่าน ย่านตะวันออกกลางหมดเลย ทีนี้พวกราคาต่างๆเนี่ย อ่า เขาก็จะยึดตามจุดสามจุดนี้ คือถ้ามันอยู่ใกล้กับ ดับเบิลยู ที ไอ ก็อ้างอิงกับราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ หรือถ้ามันใกล้พวกของรัสเซียหรือว่าน้ำมันอูรานหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็จะอยู่ทางฝั่ง Brent นะฮะ บี อี เอ็น ที เนี่ยทางฝั่ง Brent อ่า Brent นะครับ อ่า แล้วก็ตัวที่เป็นของดูไบเองก็คือเป็นย่านตะวันออกกลางทั้งหมด แต่ทีนี้ตัวที่ใช้ในการเทรดจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองตัว จริงๆอยู่แค่สองตัวก็คือตัว ดับเบิลยู ที ไอ นะกับตัว Brent ที่เป็น Crude Oil นะสินตลาดอนุพันธ์มักจะอ้างอิงของตัว ดับเบิลยู ที ไอ สินค้าอ้างอิงภาษาอังกฤษจะเรียกว่า lying asset นะฮะ underlying asset โทษทีครับ underlying asset ก็เป็นพวกน้ำมัน แล้วก็ตัว อ่าคู่นะ คู่ สกุลเงินมันก็จะมี ยู เอส โอ นะ slash ยู เอส ดี นะ หรือบางทีก็เขียนว่า ดับเบิลยู ที ไอ slash ยู เอส ดี อย่างนี้ไปเลยก็มีนะครับ เพื่อสำหรับแบบมือใหม่ท่านใดที่ยังไม่เคยเทรดน้ำมันมาก่อนฮะ ก็จะได้เข้าใจว่า เออ ไอตัวย่อที่แบบเราเห็นสกุลเงินชัดๆแล้วเนี่ย ไอตัวแปลกๆเนี่ย ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยคืออะไรนะครับ น้ำมันเองนี่ก็สร้างให้คนนี่มีรายได้มากมายมหาศาล ทั้งจากแบบคนที่ค้าน้ำมันเองนะ กับคนที่เป็นสายเทรดนะฮะ ความยอดเยี่ยมของการเทรดเนี่ยคือ อ่าต่อให้เราไม่ใช่เจ้าของน้ำมันนะฮะ แต่เราสามารถทำเงินได้ประหนึ่งเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันนะครับ ชอบคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ